สวัสดีครับวิแค่แนวโน้มหุ้นประจำวันที่ 15 เดือน 11 2566 นะ วันนี้หุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี PTT HANA BBL BDMS COM7 CPALL JMT PTTEP KBANK แล้วก็ ADVANC ตามลำดับนะครับ ตาม ธรรมเนียมของช่องเรานะ ก่อนที่เราจะไปดู นะครับ ก่อนที่เราจะไปดู หุ้นต่างๆ เราจะมาดู ตัวเซตกันก่อนนะครับ อ่ะเซต เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อวานปิดลบไปที่ 1.09 จุด หรือคิดเป็น 0.08% อ่ะ เมื่อวานก็ชะลอนะชะลอการลงที่ร้อนแรงนะครับ แต่ว่าแท่งราคาเขาก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะ แท่งราคาก็ยังเป็นสีแดงอยู่ เมื่อเราเข้าไปดูที่ใน time frame 1 ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงเนี่ยก็ ค่อยๆลงเห็นไหม ค่อยๆลง คือชะลอการลงแล้วเอ๊ะกำลังตัดสินใจอยู่ว่ายังไง ประจวบกับมีแนวรับตรงนี้เห็นไหมครับ แนวรับตรงนี้ นะ แนวรับตรงนี้ทำให้อ๋อ พอมาชนปึ้งแล้วมันมีการเด้งนะ ชนแล้วมีการเด้งแต่ว่า ยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังประมาทไม่ได้ นะครับ ยังประมาทไม่ได้นะ ตอนนี้ต้อง ดูกันต่อนะครับ ก็คือห้ามหลุดบริเวณตรงนี้ 1,366 1,366 ห้ามหลุดนะครับ ในระหว่างทางจะมีเด้งนั่นนู่นนี่ได้ แต่ สำคัญ 1,366 ต้องไม่หลุดนะ ต้องไม่หลุด คราวนี้ถ้าจะกลับตัวขึ้น ต้องผ่านเงื่อนไขอะไรคือต้องผ่านไฮตรงนี้ นะเงื่อนไขมี คือต้องผ่านไฮตรงนี้คือ 1,430 นะ 1,430 มาเนี่ย มันจะ เปลี่ยน pattern จากตรงนี้นะ สมมติว่าตรงนี้หยุดลงสมมุตินะเฉยๆปุ๊บ มันก็จะทำเป็นอะไร higher low ถูกไหม higher low นะครับ แล้ว ถ้าราคามันเด้งขึ้นไปปึ้ง เกินเนี่ย ตรงนี้คือแนวเดิมคือ 1,429 อ่ะ เกิน 1,430 มา มันก็จะเป็นอะไร มันก็จะเป็น Higher high มีโอกาสเป็น higher high ถูกไหม ถ้าเลยมาก็เป็น higher high เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย pattern มันก็จะกลับตัวแบบนี้นะครับ ก็จะกลับตัวเป็นลักษณะแบบนี้ เป็น pattern เฮ้ย ขาขึ้นนะ อันนี้ low high higher low higher high แบบนี้จะเป็นขาขึ้น ถูกไหมนะครับ ดังนั้นตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ต้อง remind ไว้นะครับ ก็คือ 1,300 ไม่ใช่ 1,366 ใช่ไหม 1,366 หลุดไม่ดี เพราะว่าถ้าหลุดมันจะทำเป็น lower low ถูกไหม มันจะทำเป็น lower low นะ อันนี้ก็จะหายไป พวกนี้ก็จะหายไปนะ higher high นี้เรารู้ไปแล้วเนาะ แต่ว่าถ้ามันหลุดเนี่ย หลุดตรงเนี้ย มันก็จะกลายเป็น lower low เห็นไหม นี่ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ลงต่อนะครับ high ก็อยู่แค่นี้ high นี่อยู่นี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นสองตัวเลขนี้สำคัญนะครับสองตัวเลขนี้สำคัญ ถ้าหลุด 1,366 ลงต่อ แต่ว่าถ้าเซ็ตไม่หลุด 1,366 แล้วทำ high เหนือ 1,430 มีโอกาสขึ้นต่อนะโอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ในระหว่างทางมันก็จะสู้กันไปสู้กันมานั่นแหละ ในระหว่างทางก็จะสู้กันไปกันมา เราก็ต้องดูหุ้นเป็นตัวๆไปนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูหุ้นบ้าง PTT เป็น sideway ในกรอบนะ ถ้าทะลุได้นะ ทะลุ34.50 บาทได้เนี่ยก็จะขึ้นต่อนะครับ อันเนี้ยคือเขาอยู่ในกรอบนี้ใช่ไหม อยู่ในกรอบปุ๊บ sideway อยู่เนี่ย sideway แบบนี้ ถ้าทะลุได้ก็ไปต่อนะครับ ถ้าทะลุไม่ได้มันก็จะย่อลงมา ก็รอดูแถวแถว32.50 บาทนะครับ มีสองกลยุทธ์นะ ถ้า34.50 บาทมานะ เราสามารถ follow buy เพื่อไปลุ้นที่ 36 นะ แต่ว่าถ้า 34 บาทชนอีกครั้งแล้วไม่ทะลุ มันย่อตัวลงมาเราคอยดูที่ 32.25 บาท เพราะว่ามันก็มีโอกาสเป็นแบบนี้ หรือรอที่ 31 บาท ลงมาตรงนี้มีโอกาสเด้งนะครับนะ โอเคนะ แผน PTT ประมาณนี้ ถัดมาฮาน่า เมื่อวานลงหนักมากนะครับเมื่อวานลงหนักมากตัวฮาน่าอ่ะ หลุดแนวรับตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะ คราวนี้มีแนวรับไหนนี่ไงแนวรับเนี่ย อ่ะก็คือตรงที่เขามาแปะอยู่พอดีนี่แหละตัวนี้หลุดไปแล้วเอาออกนะ หลุดไปแล้วเอาออกนะครับ แสดงว่ารับไม่อยู่อ่ะ คราวนี้เนี่ยแนวรับตรงนี้ ก็ค่อนข้างแข็งแรง เพราะว่ามี1 2 3อ่ะ มีคนติดอยู่3ช่วงเห็นไหม เนี่ยอ่ะนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ ก็ แต่ ขอดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะ เป็นไงบ้างมีการเด้งไหม นี่ไงมีเด้งนิดหน่อย มีเด้งนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อฮาน่านะ สำหรับใครที่จะซื้อสวนฮาน่า ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ทำ2เขียวเพราะว่าอะไร เขียวที่2ตรงนี้มันไม่ทำ higher high นะมันไม่ทำ higher high ดังนั้น วันนี้ถ้าคุณจะซื้อฮาน่ามันต้องทำราคา high เหนือกว่าตรงนี้ก็คือบริเวณ 44 บาท 75 สตางค์ 45 บาทต้องมานะครับถ้า 45 บาทมามีโอกาสเด้งขึ้นไป นะมีโอกาสเด้งขึ้นไปนะครับแต่ เด้งไม่เท่ากับขึ้นถ้าเด้งขึ้นไปแล้วอย่าลืมวาง stop loss ไว้ที่ 42 บาท 75 นะ ใดๆก็ตาม ห้ามหลุด 42 บาท 75 นะครับเพราะว่าถ้าหลุด แสดงว่าแนวรับที่เราตีไว้เนี่ย ตรงนี้รับไม่อยู่ ดังนั้น จุดที่เป็นแนวรับถัดมาคือ 36 บาท 25 สตางค์ ตัวนี้ผมมองว่าคุ้มที่จะลง นะถ้าลงมาที่ 36 บาท 25 สตางค์ คุ้มค่าที่จะลงนะครับเพราะว่าอะไรเห็นไหม ถ้าเราซูมเอาออกมา มัน แบบนี้ไง เป็นไซด์เวย์ในกรอบใหญ่มากใหญ่มาก เห็นไหม ไซด์เวย์ในกรอบใหญ่มากเป็นรูปตัว M เลย ซึ่งมีโอกาสเป็นด้วยมีโอกาสเป็นด้วยนะครับจากกราฟเนี่ยเพราะกราฟมันจะแบบ ทำให้มัน symmetry หรือว่าสมมาตรกันนะ low ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยสมมาตรกันนะครับดังนั้นมันยังไม่ลงมาถึงตรงนี้ ก็มีโอกาสนะ โอเคนะครับสำหรับตัว HANA นะ ถ้าใคร จะซื้อสัญญาณเทคนิคคือต้อง 45 บาท มาถึงจะมีการเด้งจริงนะครับแต่ว่าถ้า หลุด 42 บาท 75 ก็เลิกคุยนะครับสำหรับตัว HANA ถัดมา BBL BBL หลุดเป็นที่เรียบร้อยนะหลุดเป็นที่เรียบร้อยดังนั้น เรารอที่ แนวรับโซนรับที่เราอยากได้ก็คือ142ถึง147บาท50สตางค์ ถ้ายังอยู่ระหว่างทาง เราจะไม่รีบเข้าไปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า เขาเปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงแล้วเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมแบบนี้นี้ เด้งแล้วก็ลงเห็นไหมครับ แพทเทิร์นขาลง ชัดเจนนะ ดังนั้นเรามารอที่แนวรับนะ รอที่แนวรับอย่างเดียว147บาท50สตางค์รับแรกนะ แถวนี้รับแรกนะครับ โอเค ถัดมาตัว BDMS นะครับ BDMS เป็นแนวโน้มขาขึ้นใน time frame มันนะแต่ว่าย่อตัวนะครับถ้าอ้างอิงจาก time frame มันเนี่ย คือเราควรมารอที่บริเวณตรงนี้ ที่เส้นค่าเฉลี่ยคือ24บาท นะครับ24บาทนะ รอดูแถวนี้นะครับ Time frame week เนี่ยก็ sideway down ลงมาเรื่อยๆ Time frame day ก็ค่อยๆลงนะครับ ค่อยๆลงดังนั้น คือมันจะมีขึ้นมีลงแหละบวก 1% วันถัดมาก็ลบ2ลบ3ก็บวกบวกลบลบไปเรื่อยแต่สุดท้ายมันคือมันลงไปได้เรื่อยๆ นะ ดังนั้นเรารอที่24นะครับ สำหรับตัว BDMS นะดู time frame มันไปเลย เนี่ยรอ24ลงมาไหมถ้า24หลุดอีกเนี่ยเรารอแถว21บาท50สตางค์ยังไม่มีสัญญาณการซื้อนะเพราะว่าใน time frame มันเนี่ย เขายังลงต่อเนื่องอยู่เลยนะดังนั้นไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเข้าซื้อ สำหรับตัว BDMS นะ ถัดมา COM7 โอ้โห เมื่อวานก็ ปิด ดีนะที่ปิดเขียวนะ ตอนแรกนี่แบบลูดลงไปอีกนะครับ <laughs> ยังปิดเขียวได้ก็ถือว่า ยังเขาเรียกว่าอะไรนะ ยัง ต้องรอคอยเหมือนเดิมนะ ยังต้องรอคอยเหมือนเดิม เพราะว่า <coughs> ถึงแม้ว่าราคามันจะปิดเขียวหมายถึงว่าปิดบวกไป 1.38% เนี่ย แต่แท่งราคาเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง นะ แท่งราคายังไม่ได้เปลี่ยนแปลง แท่งกราฟยังเป็นสีแดงอยู่ นะครับ ดังนั้น COM7 รอแถว 17 บาท 18 บาทนะครับ ยังรอนะ อย่าเพิ่งเข้าไปรับนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม แท่งมันใหญ่มากนะ แท่งมันใหญ่มาก คือมันยัง ลงได้อีกอะนะ มันยังมีแรงขายกันอย่าง แบบ เยอะนะ ดังนั้น COM7 รอที่ 17 บาท 18 บาทนะครับ CPALL เป็นไงบ้าง CPALL ลงมาที่ แนวรับ ลงมาที่แนวรับไม่สามารถผ่านตรงนี้ได้นะ แล้วโลค่อยๆต่ำลงด้วย คือมันจะ สร้างแพทเทิร์นเป็น A เป็นสามเหลี่ยมไหม แบบนี้ไหม ผมขีดไม่ตรงนะ เห็นไหม โลมันยกขึ้น ไฮยกลง เนี่ยไฮยกลง นะเป็นสามเหลี่ยม ดังนั้นก็เป็นช่วงที่ เขาเรียกอะไรวัดใจ นะครับ ถ้าทะลุด้านไหน ถ้าทะลุด้านไหนก็ไปด้านนั้นนะ เนาะ สำหรับใครที่ไม่ต้องการอึดอัดนะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าไปเทรด นะ หรือว่าถ้าคุณจะเทรดก็ต่อเมื่อมันทะลุ 57 บาท 50 สตางค์ได้ นะสำหรับตัว CPALL แนวรับอยู่ที่ 54 บาท 50 52 บาท 75 คือโซนเนี้ย โซนที่เราทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนี่ย คือโซนที่สามารถ รับได้ แต่ว่าถ้าหลุด 51 บาทยอมนะ หลุด 51 บาทต้องยอมนะครับ ต้องมีจุดที่เรายอมด้วยนะ โอเค ถัดมา JMT โอ้ ถึงจะบวก 4.77% แต่ แท่งราคานี่ยัง แดงอยู่เลย ใน time frame 1 ชั่วโมง พยายาม กลับตัวนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้ เปลี่ยนแนวรับนะ เปลี่ยนแนวรับเป็นแนวรับอยู่ที่23 บาท 20 สตางค์นะ รอสองเขียวถูกไหม ตัวนี้รอสองเขียวเทรดถ้าใครจะเทรดคือเทรดขาเด้งนะ เทรดขาเด้งคือ25 บาท 50 สตางค์ต้องมานะครับ วันนี้25 บาท 50 สตางค์ต้องมาเพื่อจะเป็นสองเขียวนะแต่ถ้าเข้าไปแล้วนะถ้าแบบมันมี แบบ25 บาท 50 สตางค์มาเนี่ย ต้องวาง stop loss ไว้ที่23 บาท 20ด้วยนะ แล้วก็ถ้าซื้อเข้าไปแล้วเป้าหมายก็อยู่แถวๆนี้29 บาท นะ29 บาท 50 สตางค์อะไรเงี้ยโซนเนี้ย นะครับ ก็เทรดได้นะเทรดขายเด้งแต่ว่า คุณต้องรับความเสี่ยงนะ เพราะว่า ตัวแท่งใหญ่เขาเนี่ยยังลงได้อีกนะ แท่งใหญ่ยังลงได้อีกนะครับ ลงยันมันน่ะ นะ เทรดเอาแบบเข้าออกเร็วนะครับถ้าจะเทรดนะ ถัดมา PTT EP PTEP ชะลอการลงเมื่อวานชะลอการลงนะ แต่ว่าถ้าใครที่ซื้อหรือใครที่มีหุ้นนะครับใครที่ซื้อหรือใครที่มีหุ้นนะ อย่าลืมนะครับว่า เราต้องมีจุดที่เราออกด้วย จุดที่เราออกคือจุดไหนก็คือ157 157นะ ต้อง ไม่หลุด ต้องไม่หลุด ดังนั้น ซื้อได้นะครับซื้อได้แต่ต้องมีจุดออกนี่คือสำคัญนะครับนี่คือสำคัญ นะ PTTEP ซื้อได้แต่ หลุด157ยอมนะครับ ถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันจะเป็น แหมมันน่าจะเป็นไซด์เวย์ในกรอบ แบบนี้นะ ถ้าเข้าไปตรงนี้มันน่าจะมีโอกาสขึ้นมา172 175นะ มีโอกาสขึ้นมาโซนข้างบน คิดได้ครับ แต่ตอนทำเราต้องมี stop loss ด้วยว่าเฮ้ย157หลุด ฉันยอม นะครับ ต้องมีจุดออกด้วย จุดเข้าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ห้าม <laughs> แต่จุดออกต้องมีนะ จุดออกต้องมีนะ โอเค ถัดมา KBank เมื่อวานผมบอกให้ขายใช่ไหม ให้มีกำไรให้ขายอ่ะก็ใช่นะ มัน คราวนี้เนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็นไงเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาก็เด้งอ่ะ นะ ถ้าใครที่ขายไปแล้วก็ คือมันเหลืออีกนิดเดียวอ่ะ มาถึงตรงนี้ถูกไหม มันเหลืออีกนิดเดียวนะครับ ถ้าใครจะเข้าต่อ ผมมองว่า มันไม่ค่อยคุ้มอ่ะเนี่ยดูนะ ถ้าสมมติได้นะเราได้ตรงนี้ แต่ว่าถ้ามันย่อมันย่อมาถึงตรงนี้อ่ะสมมติมันย่อถึงตรงนี้ ขึ้นสุดลงสุดอ่ะได้3โดน7อ่ะ คุณคิดว่าคุ้มไหมล่ะ แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้ขายเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคนที่ไม่ได้ขายก็มีโอกาส ขึ้นไปที่134 136ก็ถือไปนะครับถ้าคุณยังไม่ได้ขายก็ถือไป แต่ว่าถ้าคุณขายเข้าไปแล้วเนี่ย ซื้อตอนนี้ไม่คุ้มนะครับควรรอที่ข้างล่าง นะควรรอที่ข้างล่างนะครับ ถัดมา Advance Advance ตัวนี้ เนี่ยคุ้มค่าการเสี่ยงเห็นไหมซื้อคุ้มค่าดิ โดน 1.5 ได้ 4.43 แบบเนี้ยคุ้มใช่ไหม นะครับ ดังนั้นไอ้ตัว Advance เนี่ยใครที่ มี นะครับใครที่มี ก็ถือต่อไปนะวาง stop loss ไว้ที่ 1 นี่ตรงนี้218นะ218ส่วนจุดที่เป็นแนวต้านที่ควรระวังนะครับ แนวต้านที่ควรระวังคือ high เดิมนะก็คือ231 230 231เนี่ยเฝ้าระวัง เฝ้าระวังถ้ามันขึ้นไปทดสอบแล้วเหมือนกับว่าแรงมันมีขายลงมาเนี่ย ก็ขายทำกำไรนะครับก็ขายทำกำไร เราก็จะมองว่าเฮ้ย เขาก็มีโอกาสเป็น ไซด์เวย์ในกรอบแบบนี้วิ่งในกรอบแบบนี้เห็นไหม นะครับถ้าขึ้นไปทดสอบ230 231 230 231ไม่ผ่านนะครับก็มีโอกาสลงมานะถ้าลงมาเราก็รอแถวแถว211 212นะ211 212นะครับประมาณนี้นะโอเค ก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป นะวันนี้คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ